สวัสดีค่ะ
อืม
สวัสดีตอนเช้าวันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ
อืม
พ่อกินขนมดื่มนม <laughs> ดื่มนมตอนเช้าสุขภาพแข็งแรง มีขนมด้วย
อืม
ขนมเค้ก เค้กกล้วยหอม เค้ก <laughs>
อืมอืมอืม
พ่อใส่เสื้อสีฟ้าตัวนี้ เพราะว่าเป็นเสื้อกันหนาว
อืม อืม
เสื้อกันหนาวของพ่อ <laughs> พ่อชอบเสื้อกันหนาวตัวนี้มาก
อืม อืม
<laughs> ใส่นอน
อืม
เฮ้อ สบายสบายอุ่นๆ
เอาแล้ว
<laughs> จ้า
เรื่องผ้า
<laughs> เดี๋ยววันนี้แม่เขาจะไปงานออกกำลังกาย
อืม
อะไร
อืม
อะไร
อืมนม
อืม วันนี้แม่เขาจะไปงานออกกำลังกายอีกวันหนึ่ง ไปเมื่อวานแล้วก็วันนี้อีกวันหนึ่ง
อืม
อืม <laughs> เราไปดูแม่ก่อนนะ
อืมอืม
เราไปดูแม่กัน
อืม
<laughs> แม่เตรียมตัวไปไปงานออกกำลังกาย เมื่อกี้เหมือนแม่จะเอาไก่จ้อมากิน แม่จ๋าเตรียมตัวแล้วใช่ไหม
จ้ะ จะกินเลี้ยง กินเลี้ยงโต๊ะจีน
อ้าว เหรอ
อ่ะ
ไม่ต้องออกกำลังกายแล้ว ออกเมื่อวานวันเดียว แล้ววันนี้ไปกินเลี้ยง อ๋อเหรอ แม่ไป
ไหน ยันเมย์ละ
นะ
ว่าไก่เออเออ
เย
เอ้อไปกินโต๊ะจีน
แม่เตรียมตัวจะไปเลยค่ะ
เออไปกินโต๊ะจีน
ไปกินโต๊ะจีนด้วย อ๋อเขามีโต๊ะจีนเลี้ยง
เดี๋ยวอาทิตย์หน้าก็ไปกินบ้านเราบ้านเรา
<laughs> อืม
ที่ใส่เสื้อสีส้มอ่ะ
จ้ะ
เดี๋ยววันนี้ยายกินข้างนอก
จ้ะ
หมู่อื่นหลายหลายหมู่
อืม จ้ารวมหมู่
ทั้ง
รวมหมู่
รวมหมู่บ้านหลาย
ไปกับลูกสาวคนโตแล้วก็หลานหนึ่งคน
<laughs> นี่รับเสื้อกันมานี่
<laughs> เออ จ้ะ เสื้อสวย เสื้อใหม่ เสื้อใหม่
เสื้อใหม่ทั้งคู่สามคน
เขาแจกมา
เขาแจกกันเข้าแถวแถวเอากัน
<laughs> อืม
ไอ้ไอ้สีไอ้สายยายใส่เบอร์อะไรใส่เบอร์อะไร
เอ้
ไอ้สีที่ที่หมู่สอง
ยเดี๋ยวไปดูพ่อ ไปดูพ่อเออ จ้ะจ้ะ ไปดูพ่อก่อนนะ
บอก
ไปดูพ่อก่อนนะ
ใส่เบอร์แล้ว เออใส่
ดูพ่อกัน จ้าจ้า
ใส่เสื้อเบอร์อะไร
จ้า ดูพ่อ มาดูพ่อดูพ่อต่อ อุ้ยลูกก็ได้เกิดปกเด็กปกเด็กื
อืม อ ม
อือหือบ๊ายบายสวัสดีค่ะ
อืม อื ม อืม อืม
<laughs>
อืม